สวัสดีครับวันนี้มาพบผมอีกแล้วครับช่างใหม่ครับเอาวันนี้จะมารีวิวกระเดื่อง เวฟร้อยสิบไอ นะครับอ่าเป็นกระเดื่องอัลลอยครับอ่า เป็นอัลลอยเกรดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าครับเกรดอากาศยานนะครับอ่า ชุดนี้ก็ พร้อมน็อตตั้งวาล์วครับลูกปืนก็เป็นลูกปืนแบบเหมือนของแท้ครับอ่าก็คือว่าขายอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอ่าไม่รวมส่งครับอ่ารับประกันความทนครับอ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูอ่า จากที่ผม test แล้วนะครับอ่ะจาก test รถ อ่าเป็นรถวิ่งทริปนะครับอ่ะวิ่งไม่ต่ำกว่าสามร้อยโลแบบ แบบไม่หยุดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู อืมให้ดูแบบสดๆเลยเนี่ย มาดูพร้อมกัน อืม สภาพ ก็คือโอเคปกติครับสามารถไล่เบาเพิ่มได้ครับอ่ะ ก็คือว่า ไม่เป็นอะไรเลยครับไม่ไม่มีคำว่าหักนะครับก็คืออืม เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ดูก็คือว่า ประมาณว่าสมมติว่าเราใส่กระเดื่องตัวนี้ไปครับก็คือลดลดลดภาระของเครื่องยนต์อย่างเช่นสมมติว่าเรา รถเราสปริงวาล์วแบบไม่พอแบบนี้เราก็สามารถ ใส่ ใส่กระเดื่องตัวนี้ได้ครับมันจะเบากว่าของเดิมประมาณสัก ไม่แน่ใจก็ถ้าช่างดูหน้าประมาณยี่สิบกรัมได้ครับอ่ะ ก็คือว่าง่ายทนแน่นอนแล้วก็ติดรอบสูงๆได้ครับโดยเฉพาะรถกล่องเปิดเนี่ยรู้เรื่องเลยครับใส่พวกร้อยสิบไอจะใส่ดันโลใส่แข่งเนี่ยผมรับประกันเลยอืม อ่า ก็คือว่าไม่ไม่ไม่มีหักนะครับอ่าไม่มีหักอืมคนไหนสนใจก็ ทัก เฟซใหม่แคมซิ่งมาได้ครับพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งครับรูปโปรไฟล์ อ่า TikTok กับรูปโปรไฟล์ Facebook เป็นรูปโปรไฟล์เดียวกันนะครับอ่าเป็นระบบโอนเงินนะครับอ่าคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับอ่าก็คือว่าผ่านการทดสอบแล้ว อืมรู้เรื่อง แรงแน่นอน